ไม่เท่ากันครับ เขาถึงมีให้เลือกว่าเป็น MEA หรือ PEA
แรงดัน
เลือกตรงไหนอาจารย์
ถ้าเป็นระบบใหญ่เนาะอันนี้ไม่มี
อันนี้ไม่มี
อ๋อเลือกในคอมอ่ะ
หน้าจอมันจะมีครับ เราก็เลือกตึ๊กตึ๊กตึ๊กเป็น
นี่แรงดันกรุงเทพต่างจังหวัดไม่เท่ากันเลยครับ
Thailand เป็น PEA แล้วก็บางรุ่นที่ไม่ sync วันที่เดือนปี เราก็ต้องไปเซตวันที่เดือนปีด้วย ส่วนมากจะเซตอยู่แค่นั้น เสร็จปุ๊บเราก็ on ได้เลย
สเปกเกอร์อาจารย์
เฮ้ยผมรวบรวมเมียก่อน
ครับผม
เฮ้ยผมยังไม่มีเมีย
อันนี้คือไฟมา
จ่ายเข้าแล้วครับ
ข้างล่างแล้วนะ มีไฟยัง
ไม่
อ่ะลองวัดไฟตรงนี้ครับ
จิ้ม
ข้างใต้ขาออกจากเบรกเกอร์
มา
มาแล้ว
40 ด้วย
มานะ ผมจะเปิดสวิตช์ของตัว
ทำไมมากกว่าเก่า
อินเวอร์เตอร์นะ ตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ย
แดด แดดครับเนี่ย
แดดมันมากขึ้น
ตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ย ถ้าเรายังไม่จ่าย หมายถึงว่ายังไม่ขนานไฟเข้าไปเนี่ย
ยังไม่มีโหลด
ตัว standby ที่เป็นไฟแดงกระพริบเนี่ยมันจะกระพริบอยู่ ก็คือ standby
อ๋อครับ
รอไฟเข้ามาเชื่อมต่อ พอเรา ยกเบรกเกอร์ปุ๊บ
ไฟเชื่อมต่อครับ
รอแป๊บหนึ่ง ไฟ run เนี่ย มันจะกระพริบแป๊บหนึ่งแล้วมันก็
47
จะติดค้าง พอติดค้างปุ๊บ
มาแล้ว 240แล้ว
เขียว
พอติดค้างปุ๊บ นั่นแสดงว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ยได้ทำการจ่ายแรงดันออกมาแล้ว เริ่มทำงาน ถ้าดูสังเกตจากจานหมุน
0.6
จานหมุนเนี่ยมันจะ
ค่อยๆเลื่อน
ค่อยๆเลื่อน ค่อยๆเลื่อน
อันนี้คือหมุนกลับ
นี่คือหมุนกลับ เพราะว่าเราต่อ
ว่าไม่มีโหลดไม่มีโหลดส่ง
เราต่อถูกปกติ มันไม่มีโหลด มันก็จะหมุนออก ถอยออก
เออหมุนช้ามากนะ
หมุนช้าครับ
ใช่ครับ
ไม่ใส่แว่นไม่เห็น
ใช่ หมุนไปเรื่อยๆครับ หมุนไปเรื่อยๆหมุนกลับไปเรื่อย
แดดมาไม่แรงไงพี่
ไม่ใส่แว่นไม่เห็นนะ
อ๋อเมื่อกี้40 เพราะว่าเมื่อกี้เราทำมัน
แดด อ๋อแดดมาแรงแล้ว
แดดเพิ่งจะมา
แดดมาแล้ว
วนเลยสูงกว่าเดิมนิดนึง
ตอนนี้มาเท่าไหร่พี่
ๆเนี่ยมันจะ
200
ตอนนี้นะครับ
วัดวนหน่อย
นี่ไง
แสงแดดมีแล้ว
โวลต์ที่เข้าตัวโหลดแล้วเนี่ย
DC โวลต์
มันจะ drop ลงนะ
มันต้อง drop มันต้อง drop ลง
มันจะไม่เท่าเดิมนะ เมื่อกี้ที่เราวัดเนี่ยมัน 38
ตอนนี้ 38 ครับ
เมื่อกี้มัน39
ก็มีขึ้นลงหน่อย
35
ไม่มีจ่าย
ตะวันออก4 242
วัด วัดโวลต์นี่ได้ไหมว่าตรงนี้น่าจะ
ได้ครับ
ได้โวลต์ AC
220แล้วมั้ง
AC
อันนี้โชว์แอมป์ด้วยอาจารย์
220 แล้ว
มีกี่แอมป์กี่แอมป์กี่วัตต์โชว์หมดเลย
236โอ้ได้เยอะด้วยนะ
คือตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยเขาจะต้องผลิตแรงดันที่สูงกว่าไฟฟ้าบ้าน เพื่อที่เขาจะ
ไปดันไฟฟ้าบ้าน
ดันไฟฟ้าบ้านไว้
อ๋อ เพื่อจะได้ใช้เขาก่อน
แล้ว ถูกต้อง
แล้วมันมี fix ที่ 250 หรือว่าต่ำไม่เกิน
อ๋อเขาถามเอาแรงว่า
มันจะเป็น grid code ที่เขากำหนดไว้แล้ว
เขายกได้
ตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยจะมี config ไว้เลยว่า grid code ต่างจังหวัดเท่านี้นะ grid code ของ MEA เท่านี้นะเขาจะมี range สูงกับต่ำไว้ ประมาณนี้
อาจารย์ที่แล้วมันสามารถต่อไอ้เขาเรียกอะไรนะ smart
Smart Locker
โอ้โห
รหัส Smart Locker เนี่ยก็คือมันมากับตัว
ได้ไหม
อย่างเช่นยี่ห้อหัวเว่ยเขาก็มีของหัวเว่ย
AC นะ
รหัสคุณเข้าเมื่อกี้เอง
พี่ออโต้ใช่ไหม
เพราะเมื่อเช้าดีแท็กล่มฮะระบบ SMS
ก็นี่แหละพวกนี้ทำ
ใช่มี
ระบบ
on-grid มีครับ คือ on-grid ถ้าเราจะต่อขนานกับการไฟฟ้าเนี่ยเขาบังคับอยู่แล้วให้เราติดตัวกันย้อน
CT Smart
ซึ่งตัวกันย้อนเนี่ยมีหน้าที่ทำยังไงก็ได้ ให้ไอาจานหมุนเนี่ยหยุดอยู่กับที่ไม่ใช่ถอยหลัง
มาถอยหลัง
หยุดอยู่กับที่นะ
แต่นิดหน่อย
เหมือนเมื่อกี้ก็235
ไอ้หมู่บ้านเสนาที่อยู่ข้างหลังไอ้ที่อยู่แถวพุทธมณฑลอ่ะมันเป็นหมู่บ้านแรกที่มีโซลาร์เซลล์
อือฮึ
การไฟฟ้าก็ไม่รู้มาก่อนกลางวันคนไม่อยู่มันถอยกลับ
อ๋อโดนเลยนี่
โวยดิการไฟฟ้ามาโวย
โอเค
อ๋อแสดงว่าไม่ได้ติดกันย้อน
ลักษณะนี้เรียบร้อยนะครับ
หลังเซ็นทรัลศาลายาหมู่บ้านนั้นน่ะ
วิธีการต่อ วิธีการเช็คอุปกรณ์ วิธีการนำไฟ
แก้ไขปัญหาสายหลวม
แก้ไขปัญหาสายหลวม แก้ไขปัญหาว่าเราเอาขั้วบวก
ไปต่อลบ
ตัวเปลือกเป็นขั้วบวก เอาตัวเมียเอาขั้วลบไปใส่ มันก็จะแค่ชนกัน หรือไม่ถึงด้วย
แบบ
ไม่ถึงผมว่าไม่ถึงเนาะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงมากกว่า
แต่แล้วตัวที่จะมันจะปิดไม่ใช้งาน
เขาไม่ได้ใส่มาพี่
ถ้ามาใส่มันต้อง
อยู่หน้า
มันต้องอยู่ตรงนี้
ปิดไม่ใช้งานหมายถึงยังไงครับ
ปิดสวิตช์ DC off
อ๋อใช่
DC off
DC off ก็คือ
อยู่ข้างหน้านี้
อยู่ข้างหน้านี้
เอานี่เข้านี่เลยแล้วก็ DC off เข้านี่
ใช่ใช่
เดี๋ยววันสุดท้ายเราจะเรียนการคำนวณโหลดของอุปกรณ์เนี่ย
ถ้าใช้ตัวเบรกเกอร์ธรรมดาได้ไหมครับ
เบเกอร์ ถ้าเบเกอร์ธรรมดาเนี่ย เอาแบบชาวบ้านชาวบ้านนะ ที่เขาใช้กันนะเขาใช้เป็นเขาเรียก
คัทเอา
คัทเอาเนี่ยมันคือสะพานไฟหนึ่งอย่างแล้ว แล้วมันมีฟิวส์ด้วย มันได้ทั้งสองอย่าง
ก็คือสองเส้นนี้ต่อเข้าคัทเอาท์เลย
ใช่ใช่ก็เป็นบวกกับลบไป
แล้วพอออกมาก็ค่อยต่อเข้าไป
ครับข้อดีคือมันเป็นคะแนนได้เฮีย
ก็คือที่บ้านๆเมื่อก่อนที่เขาต่อเนี่ยเขาใช้คัทเอาท์ใช่ไหมแล้วไอ้ตรงลงกาวเนี่ยลงกาวเนี่ยเขาเอาตัวเมื่อก่อนที่ใช้กับโทรศัพท์ที่ใช้สายบ้านเราเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
มันจะมีตัวเส้นลวดอยู่อันหนึ่งเนาะแล้วก็ต่อลงกาว ก็คือเอาบวกกับลบเนี่ยมาใส่หาเขาใช่ไหมแล้วอีกเส้นหนึ่งก็คือต่อลงกาวไป นั่นคือระบบบ้านๆเมื่อก่อนที่เขาทำกัน
ถ้าเราติดกันย้อนคือติดตรงนี้แล้วเอาไฟตรงนี้เข้ากันย้อนก่อนแล้วค่อยเข้า
กันย้อนนะกันย้อนเนี่ย
หลังมิเตอร์
มันจะคล้องครับ
ตัวที่
มันจะวัดกระแส
ใต้ตูดมิเตอร์ มองว่าใต้ตูดมิเตอร์นะเขาจะคล้อง CT คล้อง CT เพื่อให้เขารู้ว่าในบ้านเนี่ยกินกระแสเท่าไหร่ เขาจะรู้จากการกินกระแส เขาจะไม่รู้เรื่องแรงดัน พอรู้กระแสปุ๊บพอมันคำนวณได้เนี่ยว่าเฮ้ยในบ้านไอเนี่ยผลิต 5,000 วัตต์แต่ในบ้านใช้ 2,000 วัตต์ ตัวเนี้ยที่เป็น smart logger เนี่ยเขาจะไปสั่งอินเวอร์เตอร์ให้ลดกำลังการผลิตลงให้เท่ากับ load แล้วตัวเนี้ยมันก็จะไม่หมุนถอยหลัง มันก็จะนิ่งครับ
การโลดไม่นิ่ง
แสดงว่าต้องติด
ก็
ต้องติดสองตัวคือ CT
มัน error ได้นิดนึง
ใช่ มันจะมาคู่กันเลย มาคู่กัน แล้วเขาจะสื่อสารกับตัว
ไอ้ที่เขาเรียกไฟกันไฟย้อนอ่ะ
อ่า
แล้วเวลาปิดเนี่ยเราควรจะปิดตรงไหนก่อน
เวลาปิดนะเรามองว่าสมมุติว่าเย็นแล้วปุ๊บมันดับเอง แสดงว่าฝั่ง DC มันดับใช่ไหมเราสามารถดับ DC ก่อนได้ แล้วก็มาดับ AC ถูกไหม
ครับ
แต่โดยรวมแล้ว
เพราะมันไม่ทำงานละ
ทุกวันทุกคืนเนี่ยตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยเช้ามันก็ติดเอง เย็นมันก็ดับเอง เราไม่ต้องไปปิดอะไรมันใช่ไหมแต่ถ้าจะปิดระบบเราปิด DC ก่อนก็ได้ หรือปิด AC ก่อนก็ได้ แต่ที่ผมจะแนะนำก็คือปิด DC ก่อน ประมาณนี้
ปิด DC
เรามองภาพว่า
ตัวนี้ใช่ไหม
ถ้ามันทำงานเองโดยอัตโนมัติเนี่ย
เราไม่ต้องไป
พอมืดปุ๊บมันก็ดับใช่ไหมก็คือ DC ดับ
อินเวอร์เตอร์พี่
พอปิดตัวนี้เสร็จตัวนี้ต้องปิดด้วยครับ
ปิดครับปิดหมดเลยไล่ปิดระบบเลย ปิด DC ปิดอินเวอร์เตอร์ปิด AC
เวลาเราไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย เราไม่จะไม่ใช้งานมัน
ไม่อยู่บ้านหลายวัน
แต่ถ้าเราเปิดระบบทีแรกเราเปิด DC ก่อน เพื่อที่จะ config มัน
แต่หมูผมข้องใจอย่างว่ามันเป็นไฟบ้านจริงเปล่าผมช่วยเอานิ้วมือจิ้มหน่อยดิ
ไม่ใช่ต้องบอกให้เอาอะไรไม่พี่เรื่องเมียก็ได้
จิ้มเลยอยากรู้ว่ามันเป็นไฟบ้านแล้วจริง
มาพอดี
ไอ้แมงมุมมันโดนแมงมุมต่อยก็เลยเป็นแบบมนุษย์แมงมุมแต่ถ้าโดนไฟไฟฟ้าไฟฟ้าเลย
พี่ปิดระบบทันทีครับ
ฟิลก่อนพี่ ฟิวไม่ออก
ไม่ต้อง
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 ไม่ต้องนั่น
แล้วก็นี่
แล้วก็นี่
แล้วก็ตัวมันต้องไหม
นี่ปิด
ปิดแล้ว
ดึงปลั๊กครับ
ดึงปลั๊กจบ
แค่นั้น
ช็อตแล้วพี่
จบไม่ตกใจเว้ย
ตัวนี้เรา off แล้วใช่ไหมเราไปชักอันนู้นก่อนเราถึงจะไขนี่ออกมันจะปลอดภัยกว่า
ปลดสาย
สมมุติว่าแรงดันสูงใช่ไหม
ใช่
ถ้าเรามาปลดตรงนี้เราเผลอไปโดนนะดูขั้วเดียวก็ดูดนะ
ดูด
ต้องอยากลองไหมครับ
ไม่อยากครับผมว่าผิดก็ต้องลอง
แต่เมื่อกี้เพื่อนผมบอกไม่ดูดนะครับ
ก็ผม
ไม่แค่นี้มันไม่ดูดหรอกแต่ที่ผมบอกเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเราไปเจอ
ได้รู้ว่าช็อตจริง
โวลต์มันสูง
ถูก
นี่มันอ่อนอยู่
200 โวลต์นี่ก็ดูดแล้ว
ดูดมันติดเลยไหมติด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 
200 โวลต์ดูดเท่า AC 200
ไม่ติด
ไม่เชื่ออาจารย์
มันเป็นกระแสตรงมันไม่แรง
คือมัน
ซะหน่อยอ่ะซะหน่อย
แต่ถ้าไฟบ้านมันดูดแล้วมันติดเลยใช่ไหมอันนี้ติดไหม
ไอเนี้ยไหม
อ๋อมันแค่ไม่ไหม้ใช่ไหม
มันแรงกว่าแรงกว่า
มันไหม้อะมันไหม้เลย
มันอาจจะลักษณะเหมือนในตู้เชื่อมไฟ
ไม่ต้องโดดไม่ต้องโดดถีบ
รถยนต์ดูดมาละ หัวเทียมรถยนต์ เคยว่าหัวเทียมรถ
เหมือนกัน
ก่อนนะครับ
หัวเทียมรถยนต์มันต้องกี่เท่าตั้งโอ้
ผมว่า
รู้เลย
เราควรจะทดสอบโดนดูดจริง ขอสามสมัคร
ไม่งั้นไม่จบ
ขอสัก
เดี๋ยวไปสายที
โซล่าเซล
อ๋อใช่เพราะว่ามันต่อรอยไว้
พอแล้วครับ
ถอด
ต้องรื้อหมดเลยเนี่ยจริงๆได้
หรือระวังก็ได้
ต้องให้กลุ่มเขารื้อเองเนี่ย
แล้วก็เลือกเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รื้อให้คุณสองครับ
เพราะเรายังรื้อเองเลย
เอาเชิญครับเชิญครับคุณ
เฮ้ยพวกเราเลย ปั่นให้มั่วเลย